สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราก็มาให้ดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ให้ก่อนเลยนะคะ ดาวโจนส์คนรอเยอะนะคะ ดาวโจนส์ชัดไหมคะ น่าจะชัดอยู่นะคะ ดาวโจนส์ก็ 78 785 01ค่ะ เด่นมากมาย เด่นมากมายก็785 780ค่ะ785 780แล้วก็81 815ค่ะ เด่นของเขานะคะ3ตัว แล้วก็750นะคะ อันนี้เด่นๆของเขาจับ3ตัวให้นะคะ2ตัว2ตัวเราก็ยังฟันเด่นมากมาย ฟันที่ คือนี่อาจจะเบิ้ลนะคะ ตัวนี้ฟันตัวไหนดีคะเนี่ย3ตัวเนี่ยเด่นมากมาย ชน7กับ5นะคะ7กับ5แล้วขอฟัน5นะคะ ฟัน5ค่ะเราฟัน5นะคะ ฟัน5หรือฟัน7ดีนะคะ เราขอฟัน7แล้วกันนะคะ7 7 5ค่ะ70 71นะคะ หนีไป72นะคะ85 85 50 51นะคะ50 51 58 57เอาแล้วนะคะ75 57 50เอาแล้ว58 51 50 80ค่ะอีกตัวหนึ่งเด่นนะคะ80ค่ะ เด่นของเขานะคะ ตัวนี้นะคะแนวทางนะคะ แนวทางตัวเลขนะคะ แนวทางตัวเลขนะคะ ดาวโจนส์คืนนี้ธรรมดาแล้วก็ VIP นะคะ ทั้งธรรมดาทั้ง VIP เลยนะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนค่ะ บุญมาวาสนาเกิดเด่นมากมาย78501นะคะ เรามาลุ้นกันนะคะจะมาตัวไหนนะคะ ถ้าเบิ้ลก็จะมา55 77นะคะ88นะคะ00นะคะ ตามนี้เลยนะคะเด่นมากมายค่ะ71 17ก็เอาแล้วนะคะ นี่ตัวนี้ก็เนี่ย ตัวนี้เด่นเด่นนะคะ เด่น ก็เด่นเด่นเอาเด่นหมดเลยนะคะ นะน่าจะมานะคะ เม็ดเดียวเราให้75แล้วกันนะคะ75เม็ดที่2หนีไปเป็น71 51แล้วก็85ตามนี้เลยค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ